วันนี้เราก็มาอยู่กับ ConceptD SpatialLabs มันไม่ใช่ฮาร์ดแวร์แต่มันเป็น Software เหมาะสำหรับคนที่ใช้งานทำงาน 3 มิติ เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในหน้าของแอปพลิเคชันของ SpatialLabs กันแล้วนะคะ ซึ่งในหน้าแอปพลิเคชันนี้ก็จะมี SpatialLabs Go Model Viewer แล้วก็ Player ค่ะ ในหน้าของ Software Add-on ตัวนี้นะคะ ก็จะรองรับการใช้งานหลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็น 3D Max Blender Add-on Blender Stereo หรือว่าจะเป็น Fusion 360 องศาก็ทำได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดใช้งานโปรแกรม SpatialLabs Model Viewer กันค่ะ ตอนนี้เราก็ทดลองเปิดตัวชิ้นงานขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกเป็น ตัวรถถังนี้ เราสามารถกดเมาส์ค้างแล้วก็เลื่อนชิ้นงานได้ มุมซ้าย มุมขวา มุมล่าง แล้วก็สามารถซูมเข้าซูมออกได้ค่ะ จากภาพที่เราเห็นนะคะ ถ้าเรามานั่งอยู่ตรงนี้เราจะเห็นภาพรถถังเนี่ยเป็นภาพ3มิติ เสาอากาศที่เราเห็นก็คือเป็นเสาอากาศตั้งขึ้นมา มุมทุกอย่างคือเป็นเหมือนภาพเสมือนจริงมากๆ เหมือนเรารถถังมาตั้งไว้ตรงนี้ แต่ภาพที่ออกมาจากในกล้องเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นค่ะ และทางด้านข้างนะคะ เราสามารถเปลี่ยน background ของภาพได้นะคะโดยที่เราต้องเปิดตรงนี้ก่อน เราสามารถเลือก background ได้ การเลือก background นะคะ จะเลือกให้มัน เข้ากับตัวชิ้นงานของเราก็ได้ เพื่อความสมจริงของตัวชิ้นงานของเราค่ะ นอกจากการใช้เมาส์หมุนดูชิ้นงานนะคะ เรายังสามารถใช้ eye contact ของเราเนี่ยควบคุมชิ้นงานได้นะคะ โดยที่เราหมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ย จับจากสายตาของเราทำให้ชิ้นงานเนี่ยมีการขยับ นอกจากที่เราจะเปิดชิ้นงานแบบ 3 มิติแล้วนะคะ เรายังสามารถดูหนังแบบ 3 มิติได้ด้วยเช่นกันค่ะ โดยที่เราเข้าไปที่ตัว SpatialLabs Player ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเปิดเป็นคลิปตัวนี้ดู ตอนนี้ภาพที่เราเห็นจะเป็นภาพแบบ 2 มิตินะคะ ภาพจะเป็นแบบ 2 จอ เราต้องมาเปิดโหมดเป็นโหมด 3 มิติตรงนี้ ภาพก็จะเป็นภาพ 3 มิติแล้วค่ะ ตอนนี้จากที่ตาเห็นนะคะ ภาพตัวการ์ตูนตัวนี้คือมันจะลอยออกมาจากตัวภาพฉากหลัง เหมือนเราเห็นเขาลอยอยู่บนมือเราอย่างเงี้ย สรุปเลยนะคะก็คือว่าแอปพลิเคชัน SpatialLabs ตัวนี้เป็นการทำงานร่วมกันระหว่าง Software และฮาร์ดแวร์ ซึ่งฮาร์ดแวร์ก็คือ panel หน้าจอแบบพิเศษ ซึ่งเราก็จะเห็นการทำงานของเขาแล้วนะคะว่าการทำงานของเขาเนี่ยดีและมีประสิทธิภาพเหมาะกับคนที่ต้องการการเขียนชิ้นงานแบบ 3 มิติ เราสามารถมองเห็นชิ้นงานเสมือนจริงได้ โดยที่ก่อนที่เราจะนำชิ้นงานตัวนี้ไปใช้งานจริง ๆ ค่ะ และในเร็วๆนี้นะคะ ก็จะมีแอปพลิเคชันตัวนี้เข้ามาในตัว ConceptD และตัว Predator รุ่นสูงๆค่ะ